สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับช่อง SKM เกษตรแฟมิลี่อีกแล้วนะคะ หรือว่าสวนโคกมืดเกษตรครอบครัวพี่น้อง มาดูแลบำรุงต้นแอปเปิลน้อยพี่น้องมาเนี่ย พามีพี่น้องมาดูต้นแอปเปิล แอปเปิลน้อย เป็นผลไม้อย่างหนึ่งที่มักกินคือกันพี่น้อง เพาะเมล็ดเองปลูกเอง สูงท่วมหัวนะพี่น้อง ยอดเขา ยังบ่ถึงปีพี่น้องอายุยังไม่ถึงปี ลำต้น คล้ายกับต้นมอนเนาะพี่น้อง หรือว่าต้นมันเบอรี่เหมือนกันเลยนะคะ นี่เห็นบ่ ปักชำได้นี่ตัดนะตัดปักชำก็ได้นะเบิ่งเบิ่งลำต้นก็หู้เลยพี่น้อง คือเดี๋ยวกับต้นมันเบอรี่เลยใบก็ คล้ายๆกันนะพี่น้อง แอปเปิลน้อย กินกระแซบพี่น้อง กรอบเปรี้ยวหวานมักกินพี่น้องเลย ก็เลยเอา มีดมาเพาะกล้าไว้ออกเซย เสียดายอยู่ตอนปลูกทีแรกปลูกแค่ต้นเดียวพี่น้อง ตอนนั้นมีตั้งสามต้นต้นใหญ่ โลกของเขาก็มักเป็นแบบนี้พี่น้อง ใบมักกรอบแห้งแบบนี้แหละ เห็นก็คือ เอาออกเลยพี่น้อง ให้ชมเอาออกอยู่เรื่อย ใบแห้งกรอบสงสัยอากาศร้อนใบก็เป็นพี่น้อง อากาศร้อนก็เป็นเหมือนกัน งามพี่น้อง ต้นแอปเปิลน้อย โยใจเสือ เห็นต้นงาม ได้สับนี้แล้วเสือใจเสือวัง สิได้กินลูกเขาอยู่ได้พี่น้องเลย คิดว่าต้องติดลูกแหละงามขนาดนี้แล้วเนาะ มันก็คล้ายๆต้นมอนอยู่ใบมันลำต้นด้วย เดี๋ยวรอให้กิ่งหลายๆก่อนพี่น้อง เดี๋ยวจะ ตัดปักชำบ้าง อันนี้ยังน้อย พี่น้องคะมาดูนี่ ตอนแรกต้นเดียวเลยตอนแรก ขึ้นอลอดอลอด บอกกล้าเด็ดยอดยันเขาตายพี่น้อง อันนี้ ขอบคุณแมลงที่กัดยอด เห็นบ่เนี่ยตรงนี้อะไรเนี่ย ใบบังเนาะเนี่ย แล้วก็แตกยอดออก เขากัด กัดตั้งสองรอบพี่น้อง <coughs> โอ้โทษไป นี่อันนี้ก็กัดอีก แมลงกัดยอดแล้วก็แตกยอดขึ้นใหม่ ว่าสิตัดพยันเขาตาย มากหลายเลยจ้ะ รอลุ้นนะคะพี่น้อง รอลุ้นด้วยกันค่ะ แอปเปิ้ลน้อย นี่ก็พรวนดินพี่น้องเอ้ย ขี้งัวแกบเผา ปุ๋ยก็ห้อยอยู่พี่น้องบางๆโดนๆบ่ค่อยได้ใส่ปานใด กลัวเขาเค็มเดี๋ยวมันจะตายเนาะเอาน้ำมักน้ำหยังใส่น้ำพี่น้อง น้ำหมักชมพู่มีสองถังพี่น้อง สมน้ำรส อืม คักๆพี่น้อง กำลังงามเลยนะคะเนี่ย แอปเปิ้ลน้อย บ่มัดกับบ่ได้พี่น้องลมแห้งแห้ง เดี๋ยวต้นเขาจะหัก สูงท่วมหัวเลยเอ้ยคักครับพี่น้องเลย เดี๋ยวดูแลบำรุงซะหน่อยต่อไปนี้ แต่ก่อนก็บ่ได้เบิ่งได้พี่น้องเอ้ยก็ทนดีถือว่าทนนะคะ ต้นแอปเปิลน้อยเนี่ย คนหมักปลูกเนาะหมักกินอย่างเห็ดเม็ดเก็บไว้เพาะพี่น้องเลย อันใดออกกับปลูกอันใดบ่ออกกะ ก็บ่ได้ปลูกเนาะคำต้นกาก็บ่ออกว่าเนี่ยบ้า ไว้แค่นี้ก่อนพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ